นิทานเรื่องสะพานมหัศจรรย์ เจส อารอน เด็กชายวัย 12 ปี ศิลปินน้อยผู้ชื่นชอบการวาดรูปเป็นชีวิตจิตใจ เขามีสมุดพกที่เขามักวาดสิ่งต่างๆตามแต่จินตนาการของเขาลงไปในนั้นเสมอ ครอบครัวของเขาเป็นครอบครัวที่ต้องดิ้นรน เขาเป็นเด็กชายคนเดียวในบรรดาพี่น้อง5คน โดยมีพี่สาววัยรุ่น2คน และน้องสาวตัวเล็กๆอีก2คน พ่อของเขาทำงานเป็นช่างซ่อมบำรุงที่ดูเคร่งเครียดตลอดเวลา ส่วนแม่ของเขาเป็นแม่บ้าน หากถามว่าเจสมีความสุขดีหรือไม่ ตอบได้เลยว่าไม่ ทุกอย่างในบ้านช่างมีแต่ความคับข้องใจ แม้แต่เรื่องรองเท้า ใครเอารองเท้าผมไปซ่อน เจสตามหารองเท้าวิ่งแข่งของเขา เมื่อกำลังเตรียมตัวสำหรับเปิดเทอม
รองเท้าลูกมันเก่ามาก แม่เอาไปทิ้งเพราะไม่อยากให้ลูกดูเหมือนคนจรจัดถ้าใส่มัน แม่เตรียมคู่อื่นไว้ให้แล้วจ้า
แม่พูดพร้อมชี้ไปที่รองเท้าสีชมพูหวานแหววคู่เก่าของพี่สาว เจสโตพอจะรู้ว่าสถานะการเงินของที่บ้านค่อนข้างขัดสน พ่อแม่ของพวกเขาต้องประหยัดค่าใช้จ่ายถึงขนาดไม่สามารถซื้อรองเท้าวิ่งคู่ใหม่ให้เขาได้ สุดท้ายเขาต้องแก้ปัญหาเฉพาะหน้าโดยการเอาสีเมจิกทารองเท้าเป็นสีดำก่อนจะสวมมันไปโรงเรียน วันแย่ๆของเจสเริ่มต้นตั้งแต่เปิดเทอมวันแรกของโรงเรียนประถมลาครีก เขาต้องช่วยพ่อแม่แบ่งเบางานในบ้านตอนเช้าก่อนไปโรงเรียนเขามีหน้าที่รดน้ำแปลงผักสวนครัว และไปขึ้นรถโรงเรียนที่บีบแตรเรียกด้วยเนื้อตัวเปียกโชกเพราะน้ำกระเซ็นใส่ แถมยังถูกเจนนิสเอเวอรี่เด็กหญิงรุ่นพี่ตัวโตขาใหญ่ประจำรถ แกล้งปาขนมปังทาเนยถั่วใส่จนเสื้อเขาเลอะแต่เช้าอีกด้วย และวันนี้ยังเป็นวันที่น้องสาวคนที่สี่ของเขา เมเบล น้องสาวที่ดูจะติดเขาเป็นพิเศษ ได้ไปโรงเรียนเป็นวันแรก และจะได้ไปเชียร์พี่ชายของเธอแข่งวิ่ง100 เมตรซึ่งมันเป็นเรื่องดีๆในโรงเรียนไม่กี่เรื่องที่เจสมีความมั่นใจว่าเขาสามารถเอาชนะสกอตโฮเกอร์และแกรี่ฟันเจอร์สองเด็กเกเรร่วมชั้นที่ชอบแกล้งเขาเป็นประจำได้ปิ๊บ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 เสียงอะไรรู้ไหมเสียงเครื่องวัดความห่วยไง ฮ่าฮ่าเด็กชายสองคนล้อเลียนเขาเมื่อเขาเดินเข้าชั้นเรียนมาฮ่าฮ่ารองเท้าสวยนี่เจสกางเกงในใส่ของพี่สาวมาด้วยไหมสีดำที่เจสใช้ทารองเท้าดูเหมือนจะช่วยเขาไม่ได้มากนักโดยเฉพาะเมื่อมันเปียกน้ำช่วยเงียบด้วยก่อนที่เด็กทุกคนจะต้องเงียบเสียงลงเมื่อครูไมเออร์จอมเข้มงวดที่เจสให้ฉายาว่าคุณครูปากสัตว์ประหลาดหันมาดุและแนะนำนักเรียนที่ย้ายมาใหม่เลสลี่เบิร์กเด็กหญิงผมสีทองตาสีฟ้าที่สวมรองเท้าบูทมาโรงเรียนและกำลังเทกระจาดกระเป๋านักเรียนให้เพื่อนใหม่ทั้งชั้นหัวเราะตั้งแต่วันแรกที่ย้ายมา
ครูอยากให้ทุกคนเขียนเรียงความเรื่องงานอดิเรกที่ชอบมาคนละหนึ่งหน้ากระดาษ
ครูไมเออร์สั่งการบ้านก่อนเลิกชั้นเรียนในวันนั้น เมื่อถึงชั่วโมงพละศึกษา เจสลงแข่งขันวิ่ง100 เมตรกับเพื่อนในชั้นอย่างมั่นอกมั่นใจ และเขาก็ทำได้ดี แต่ขณะที่เขากำลังจะวิ่งเข้าเส้นชัยเป็นที่หนึ่งด้วยหัวใจที่พองโตนั้น เลสลี่ เด็กหญิงเพื่อนร่วมชั้นของเขาซึ่งเพิ่งย้ายมาใหม่วันนี้ และเป็นผู้เข้าแข่งขันที่เป็นเด็กหญิงเพียงคนเดียว ก็วิ่งแซงเขาเข้าเส้นชัยไปก่อน ทำลายฝันดีเรื่องเดียวในชีวิตนักเรียนของเขาลงไปต่อหน้าต่อตา เมื่อเธอยื่นมือมาเพื่อทักทายหลังการแข่งขันจบลง เจสจึงปฏิเสธและเดินหนีไปอย่างไม่สบอารมณ์ แต่แล้วเจสก็ต้องพบกับความประหลาดใจอีกครั้ง เมื่อรถรับส่งนักเรียนจอดส่งเขาและน้องสาวที่บ้าน และเลสลี่ก็ลงรถมาด้วยกันกับพวกเขา
บ้านฉันอยู่ตรงนี้
เธอพูดพร้อมกับชี้ไปยังบ้านหลังใหญ่ที่อยู่ติดกันกับบ้านของเจส ก่อนจะแยกย้ายกันเข้าบ้านใครบ้านมัน เมื่อกลับมาถึงบ้าน เจสช่วยพ่อแม่ทำงานบ้านตามปกติ พร้อมกับความรู้สึกโดดเดี่ยวเมื่อเขารู้สึกว่าพ่อให้ความสนใจเมเบล น้องสาวของเขาที่เอาแต่ปลูกดอกไม้สีม่วง โดยใส่ใจเรื่องเขาเพียงน้อยนิด ชั่วโมงเรียนดนตรีเป็นเรื่องที่สองในโรงเรียนที่เป็นเรื่องดีๆของเจส นั่นเพราะเขาได้เรียนกับครูแอดมัน ครูสอนดนตรีที่เขาแอบชื่นชอบ เธอช่างเป็นคุณครูที่สวยและจิตใจดี
ไม่ถ่ายรูปเก็บเอาไว้เลยล่ะ
เลสลี่เดินมากระซิบข้างหูเจส เมื่อเห็นเขาจ้องมองคุณครูอย่างลืมตัว อย่างไรก็ตาม มิตรภาพของเจสและเลสลี่ก็ดูเหมือนจะเริ่มก่อตัวขึ้น เมื่อพวกเขาต้องนั่งรถกลับบ้านด้วยกันทุกวัน
ว้าว เธอวาดรูปเก่งจังเลย เก่งที่สุดเท่าที่ฉันเคยเห็นมาเลย
และเลสลี่แสดงความชื่นชมเขาในวันหนึ่ง ขอบใจ เจสรู้สึกดีเมื่อมีคนสนใจผลงานของเขา ในชั้นเรียนของครูไมเออร์ในวันนั้น เลสลี่ได้อ่านเรียงความที่เธอเขียนหน้าชั้นเรียนให้เพื่อนๆในชั้นฟัง ในฐานะที่เป็นเรียงความที่เขียนได้ดีที่สุด
ฉันกำลังดำดิ่ง ฉันคือนักประดาน้ำ ฉันจะดำลึกลงไปในมหาสมุทรที่หมู่ปลาสีเงินรออยู่ ฟองอากาศผุดขึ้นรอบตัวราวกับแมงกะพรุนตัวน้อย
เจสนั่งฟังเธออ่านเรียงความด้วยความรู้สึกราวกับตัวเองดิ่งลึกลงไปในท้องทะเลไปกับเธอด้วย เขาเริ่มให้ความสนใจเลสลี่และสังเกตเห็นว่าเธอก็ถูกเจนนิสเด็กหญิงตัวโต สกอตและแกรี่เพื่อนร่วมชั้นกลั่นแกล้งอยู่บ่อยๆไม่ต่างจากเขาเท่าไหร่นักจนเขาอดที่จะยื่นมือช่วยเหลือเธอไม่ได้ในวันหนึ่งและนั่นทำให้พวกเขาสนิทกันมากขึ้นจนกลายเป็นเพื่อนเล่นกันในที่สุด หลังเลิกเรียนในวันหนึ่งเจสและเลสลี่ได้ไปวิ่งเล่นกันในป่าหลังบ้านตอนเธอไปดำน้ำเธอเจอปลาฉลามด้วยไหมเจสถามด้วยความติดใจในเรียงความของเธอ
ไม่ ฉันไม่เคยดำน้ำ นั่นเรื่องแต่งล้วนๆ แต่ไม่ถือว่าโกหกนะ เพราะเวลาวาดรูปเธอก็ไม่ได้เห็นมันจริงๆเหมือนกันใช่ไหมล่ะ
เลสลี่บอกกับเจสก่อนที่พวกเขาจะหันไปเห็นเชือกข้ามลำธารเส้นหนึ่งห้อยอยู่เชือกมันก่อแล้วน่ะฉันไม่กล้าโหนหรอกเจสเอ่ยกับเลสลี่แต่ก็ดูเหมือนจะขัดเธอไม่ได้เมื่อเด็กสาวเอาไม้เขี่ยเชือกเข้ามาคว้ามันไว้ก่อนตั้งท่าจะโหนเชือกข้ามลำธารไป
ว้าว สนุกมากเลย เธอต้องลองต้องลอง ถ้าแหงนหน้าไปข้างหลัง จะเห็นก้อนเมฆเหมือนเราบินได้เลย
วันนั้นเจสและเลสลี่เล่นโหนเชือกข้ามลำธารไปมาอย่างสนุกสนาน
คงจะดีนะ ถ้ามีที่ที่ดีกว่าโรงเรียน ไม่มีเด็กขี้แกล้งอย่างเจนิส สกอต และแกรี่ ถ้ามีอาณาจักรมหัศจรรย์ที่มีแต่พวกเราที่รู้จัก และทางเข้าคือเชือกมนตรานี้
เลสลี่บอกกับเจสอย่างเพ้อฝันไปกับความช่างจินตนาการของเธอก่อนจะโหนเชือกข้ามไปยังฝั่งตรงข้ามของลำธารแล้ววิ่งหายไปจนเจสอดเป็นห่วงไม่ได้จึงวิ่งตามเธอเข้าไปด้วยณอีกฝั่งของลำธารนั้นพวกเขาได้พบกับซากรถและบ้านต้นไม้เก่าๆเราไม่ควรอยู่ที่นี่เจสตั้งท่าจะชวนเลสลี่กลับบ้าน
อย่า อย่าพูดดังเดี๋ยวเขาได้ยิน
เลสลี่ป้องปากบอกเขาพร้อมทำท่าหันดีหันขวางราวกับมีใครคนอื่นอยู่แถวนั้นเมื่อมีเสียงกรุ้งกริ้งเหมือนโลหะกระทบกันดังแว่วมา
นักโทษของเจ้าแห่งความมืด
เธอกระซิบบอกเขาเมื่อเห็นสีหน้างุนงงสงสัยของเจส
นี่คือซากของป้อมปราการที่ยิ่งใหญ่ที่ใช้จองจำผู้คน เธอกับฉันถูกส่งมาเพื่อช่วยเหลือพวกเขา ส่วนนั่นพวกนักรบจากแคว้นยอดไม้
เลสลี่ยังคงเล่าต่อไปเมื่อปีนขึ้นไปบนบ้านร้างบนต้นไม้และเห็นแมลงปอบินไปมาอยู่บนนั้นทันใดนั้นก็มีลมพัดมาจนต้นไม้ไหวเอ็นราวกับรับรู้ถึงการมาของพวกเขา นับตั้งแต่วันนั้นหลังเลิกเรียนเจสและเลสลี่จะไปใช้เวลาร่วมกันในอาณาจักรของพวกเขาเป็นประจำโลกที่หม่นหมองของเจสดูเหมือนสว่างสดใสขึ้นมาบ้างแล้วหลังจากเขาได้ใช้เวลาร่วมกันกับเลสลี่ อย่างไรก็ตามเขาก็ยังคงถูกเจนิสเด็กสาวตัวโตกลั่นแกล้งอยู่เป็นประจำเหมือนเดิมแต่ดูเหมือนเลสลี่จะไม่ยอมให้เป็นเช่นนั้นตลอดไปเธอลุกขึ้นงัดข้อกับเจนิสในวันหนึ่งเพื่อทวงความเป็นธรรมให้เจสแล้วก็เละตามระเบียบ
ฉันขอไปล้างตัวบ้านเธอได้ไหม ถ้าพ่อฉันเห็นเข้าเรื่องถึงครูใหญ่แน่
เลสลี่บอกกับเจสในสภาพที่ซอสมะเขือเทศเลอะเทอะเต็มตัว วันหนึ่งขณะที่พวกเขาอยู่ที่ปราสาทบ้านต้นไม้ของพวกเขาในอาณาจักรและกำลังพูดถึงพ่อแม่ของพวกเขาพ่อแม่เธอเป็นนักเขียนนิยายและทำงานที่บ้านนี่เองมิน่าล่ะเธอถึงชอบการแต่งเรื่อง
ตัวเราก็ต้องเป็นตัวเราสิ ไม่เหมือนพ่อแม่ซะหน่อย เธอยังไม่ได้เป็นช่างเหล็กเหมือนพ่อเลยใช่ไหมล่ะ
เลสลี่ขัดขึ้นมาขณะที่เจสยังพูดไม่ทันจบทันใดนั้นก็มีฝูงกระรอกและฝูงนกเข้ามาในอาณาจักรของพวกเขา
นั่นไม่ใช่กระรอก นั่นคือพวกสโครเกอร์ ทหารราบของเจ้าแห่งความมืด และฝูงแร้งขนดกแฮร์รี่วันเจอร์ ปิ๊บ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 
เสียงกระรอกร้องก่อนกระโจนเข้าโจมตีพวกเขาต่อสู้และขับไล่พวกมันไปด้วยระเบิดลูกสนก่อนจะพากันปีนขึ้นไปบนยอดสุดของต้นสน
เธอจะเห็นเพียงแค่หลับตาและเปิดใจให้กว้าง
เลสลี่บอกกับเจสเมื่อเขาหลับตาทำตามก็มองเห็นความงดงามของอาณาจักรที่มีทั้งภูเขาและแม่น้ำกว้างใหญ่ทอดยาวสุดลูกหูลูกตาว้าวที่นี่เรียกว่าอะไรนะเจสอุทานออกมาอย่างมหัศจรรย์ใจ เลสลี่ยิ้มก่อนจะเอ่ยชื่ออาณาจักรของพวกเขาออกมาว่า
เทราบิเทีย Happy birthday to you.
Happy birthday to you Happy birthday to you
Happy birthday to you.
ทุกคนในบ้านเซอร์ไพรส์เจสด้วยเค้กช็อกโกแลตเมื่อถึงวันเกิดของเขา แต่ความสุขชั่วครู่ของเจสก็ถูกขัดจังหวะเมื่อเมเบลวิ่งหน้าตาตื่นมาฟ้องพ่อแม่ว่าเรือนปลูกผักสวนครัวซึ่งเป็นรายได้เสริมของครอบครัวถูกตัวอะไรบางอย่างบุกรุกเข้ามากัดกินจนเสียหาย พ่อคิดจะฆ่ามันเหรอ เจสถามเมื่อเห็นพ่อวางกับดักสัตว์ไว้ แค่นี้ก็ลำบากกันมากพอแล้ว เราแบ่งให้สัตว์ตัวไหนไปกินไม่ได้ทั้งนั้น พ่อตอบเขาด้วยความหงุดหงิด ระหว่างไปโรงเรียน เลสลี่ให้ชุดสีน้ำชุดใหญ่แก่เขาเป็นของขวัญวันเกิด ซึ่งเจสรับมันมาด้วยความดีใจก่อนจะขอบคุณเธอ นั่น สโครเกอร์และอีแรงขนปุยแฮร์รี่วันเจอร์ พวกเขาชี้ไปที่สกอตและแกรี่จอมแกล้ง ก่อนพากันเดินยิ้มหัวเราะคิกคักผ่านไป และได้เข้าไปช่วยคุณครูแอดมันถือของ ดูเหมือนตอนนี้พวกเขากล้าจะเผชิญโดยไม่เกรงกลัวเพื่อนอันธพาลที่โรงเรียนมากขึ้นแล้ว หลังจากผ่านศึกในอาณาจักรเทราบิเทีย แต่เจ้าแห่งความมืดก็ดูเหมือนไม่ละความพยายามที่จะโจมตีเทราบิเทีย พวกเขาสังเกตเห็นรอยเท้าขนาดใหญ่รอบๆปราสาทของพวกเขา
คราวนี้เขาส่งโทรลยักษ์มา แต่ถ้าเรามีตัวล่าโทรลเราก็จะสะกดรอยตามกลิ่นมันไปได้
เลสลี่บอกกับเจสด้วยสีหน้าเปื้อนยิ้ม ที่อาณาจักรเทราบิเทียแห่งนี้ พวกเขาแข็งแรงที่สุด รวดเร็วที่สุด จึงไร้สิ่งใดต้องกังวล ในเช้าวันหนึ่งทำอะไรของลูก มันคือศัตรูพืชกัดกินเงินและเวลาที่เราเสียไป เลิกเพ้อฝันสักที พ่อของเจสเอะอะโวยวายเสียงดังด้วยความหัวเสีย เมื่อเจสนำแรคคูนตัวหนึ่งที่แอบมากินพืชสวนครัว และติดกับดักไปปล่อยโดยคิดเอาเองว่ามันคงไม่กลับมาอีก จนทำให้เขาซึมไปทั้งวัน ขณะอยู่โรงเรียนเมื่อเมเบลวิ่งมาฟ้องว่าถูกเจนิสแย่งขนมไป เจสจึงปฏิเสธที่จะมีเรื่องกับเจนิส พี่ไม่อยากมีเรื่องกับเขา ไม่งั้นพี่อาจจะถูกไล่ออก เจสพยายามอธิบายกับเมเบล น้องสาวที่หวังว่าพี่ชายจะช่วยเธอได้ในเรื่องนี้
เธอไม่ควรพูดเรื่องแบบนี้ให้ชาวเทราบิเทียได้ยินนะ เพราะพวกเขาคิดว่าเธอคือพระราชาที่จะช่วยพวกเขาได้ทุกเรื่อง
คำพูดของเลสลี่ยังคงดังก้องอยู่ในหัวทำให้พระราชาเจสสั่งเปิดฤดูกาลล่าโทรลในอาณาจักรเทราบิเทียในที่สุด นี่แหละตัวล่าโทรลสายพันธุ์แท้มีใบรับรอง พระราชาเจสตรัสพร้อมกับพระราชทานลูกหมาน่ารักตัวหนึ่ง ให้เลสลี่เป็นการตอบแทนที่เธอให้ของขวัญวันเกิดแก่เขา
ข้าขอตั้งชื่อเจ้าว่า เจ้าชายเทอเรียน นักล่าโทรล
เลสลี่กอดขอบคุณเขาอย่างดีใจ พร้อมกับตั้งชื่อให้มัน ซึ่งมันก็ทำหน้าที่ได้ดี มันพาพวกเขาไปเจอกับโทรลยักษ์เท้าโตที่ตัวใหญ่เท่าต้นไม้ และเข้าโจมตีง่ามนิ้วจนโทรลยักษ์จักจีหนีไป เธอว่าจุดอ่อนของเจนิสคืออะไร เจสถามเลสลี่หลังจัดการกับโทรลยักษ์เสร็จแล้ว วันรุ่งขึ้นเด็กทุกคนบนรถรับส่งก็ได้เห็นภาพเจนิสเด็กหญิงขาใหญ่ตัวโตเดินน้ำตานองขึ้นรถโรงเรียนมาเมเบลหันมายิ้มขอบคุณพี่ชายของเธอที่ช่วยจัดการคนที่แย่งขนมเธอให้ใช่แล้วเป็นฝีมือของเจสและเลสลี่นั่นเองพวกเขาปลอมจดหมายสารภาพรักจากหนุ่มสุดฮอตของโรงเรียนส่งให้เจนิสจนเจนิสหน้าแตกไม่เป็นท่าและต้องอับอายไปทั้งโรงเรียนเมื่อหลงคิดว่ามันคือเรื่องจริงในที่สุดพวกเขาก็จัดการโทรลยักษ์ประจำโรงเรียนได้สำเร็จ วันเวลาดีๆของเจสยังไม่ได้สิ้นสุดแค่นั้นเขาได้มีเวลาที่ดีกับครอบครัวของเลสลี่เมื่อเขาได้ไปช่วยเธอทาสีบ้านและรู้สึกประทับใจในความอบอุ่นของครอบครัวเธอครูแอดมันคุณครูสอนวิชาดนตรีที่เขาชื่นชอบแสดงความชื่นชมรูปวาดของเขาเป็นพิเศษและยังให้กำลังใจเขา และนอกจากนั้น เลสลี่ยังได้มิตรภาพจากการช่วยให้คำแนะนำเจนิสที่มีปัญหาความรุนแรงในครอบครัว ถ้านับว่าเป็นเรื่องราวดีๆอีกเรื่องก็คือเขาได้เห็นเลสลี่ใส่กระโปรงเป็นครั้งแรกหลังจากชวนเธอไปโบสถ์ในวันอาทิตย์และเลสลี่ยังเก็บแสงศักดิ์สิทธิ์จากโบสถ์ใส่กระเป๋ากลับบ้านมาด้วย
เราต้องการระฆังในเทราบิเทีย
เลสลี่บอกกับเจสระหว่างเดินทางกลับจากโบสถ์แต่ความต้องการนั้นก็สร้างเรื่องขึ้นจนได้เมื่อเจสทำพวงกุญแจทั้งหมดของพ่อหายไปและถูกพ่อโมโหใส่ชุดใหญ่เพียงเพราะเมเบลผู้หวังดีหยิบมันไปให้เลสลี่ใช้ทำระฆัง
หนูไม่รู้ หนูเห็นมันตกอยู่บนพื้น
เด็กหญิงตัวเล็กสารภาพอย่างไร้เดียงสา ทำตัวให้เป็นประโยชน์วาดเงินให้พ่อสิเจสพูดประโยคที่พ่อดุเขาออกมาอย่างอัดอั้นขณะที่เขาเลสลี่และเจ้าชายเทอเรียนฝ่าสายฝนที่กำลังตกอย่างหนักเข้าไปในอาณาจักรเทราบิเทียเพื่อไปตามหากุญแจ
ถ้าเจ้าแห่งความมืดได้มันไปล่ะ
เลสลี่เอ่ยขึ้นมาอย่างนึกขึ้นได้พวกเขารีบวิ่งไปที่ปราสาททันทีแต่เหมือนจะสายไปเสียแล้วพวกเขาตกอยู่ในวงล้อมของพวกกระรอกสโครเกอร์และแร้งขนดกวัลเจอร์ที่เข้ามาขัดขวางพวกเขาคราวนี้พวกมันยกกันมาเยอะกว่าคราวที่แล้วเสียอีกพวกเขาต่อสู้ด้วยระเบิดลูกสนและความรวดเร็วที่เหนือใครในเทราบิเทียแต่ดูเหมือนพวกมันจะมีมากเกินไปก่อนที่พวกเขาจะพลาดท่าเหล่านักรบแมลงปอจากแคว้นยอดไม้แห่งเทราบิเทียก็ยกทัพมาช่วยจนพวกนั้นต้องล่าถอยไป ขณะที่เจสปีนขึ้นไปเอากุญแจแร้งขนดกวัลเจอร์ตัวหนึ่งโฉบเข้าใส่เขา เขาพลาดท่าตกลงมา
เจส
แต่ก็มีมือยักษ์มารับร่างเขาเอาไว้ได้ทันเวลาโทรยักษ์นั่นเองที่ดูเหมือนจะกลับใจมาช่วยเหลือพวกเขาแล้วในตอนนี้ในที่สุดพวกเขาก็ได้พวงกุญแจของพ่อมา หลังเสร็จสิ้นภารกิจอย่างสนุกสนานพวกเขาเดินทางกลับบ้านผ่านสะพานเชือกเวทมนต์ทางเข้าอาณาจักรเทราบิเทียที่ตอนนี้ระดับน้ำในลำธารสูงขึ้นมากเพราะฝนตกอย่างหนักมาหลายวัน
เจอกันนะ
เลสลี่หันมาโบกมือลาเจสท่ามกลางสายฝนที่โปรยปลายลงมาก่อนจะอุ้มเจ้าชายเทเรียนวิ่งกลับบ้านไปเจสยืนมองด้านหลังของเลสลี่นิ่งนานราวกับจะประทับภาพนั้นในความทรงจำก่อนยิ้มออกมาอย่างอบอุ่นใจในมิตรภาพที่แสนจะงดงามนี้ เช้าวันเสาร์ครูแอดมันที่เห็นแววศิลปินในตัวเขาโทรมาชวนเจสไปเที่ยวพิพิธภัณฑ์ในตัวเมือง
ลืมอะไรหรือเปล่าจ๊ะ
ครูแอดมันถามเมื่อเห็นเจสเมื่อมองดูหลังคาบ้านของเลสลี่เหมือนลังเลอะไรบางอย่าง
ไม่ครับไม่ลืม
เจสตอบก่อนรถจะเคลื่อนตัวออกไป วันนั้นทั้งวันเจสตื่นตาตื่นใจกับการได้มาพิพิธภัณฑ์เป็นครั้งแรกในชีวิตของเขาเป็นอย่างมากเขาได้เห็นผลงานของนักวาดชื่อดังมากมายเป็นประสบการณ์ที่เป็นประโยชน์กับศิลปินตัวน้อยอย่างเขามากจริงๆแต่เมื่อเขากลับมาถึงบ้านก็เห็นพ่อแม่และพี่สาวน้องสาวของเขาต่างมองมาที่เขาด้วยสีหน้าเคร่งเครียดแม่ของเขาถึงกับร้องไห้เข้ามากอดเขา เลสลี่เพื่อนลูกเธอไม่อยู่แล้วเมื่อเช้านี้เธอจมน้ำในลำธารดูเหมือนเธอจะพยายามโหนเชือกแต่เชือกขาดพวกเขาบอกว่าหัวเธอกระแทกไม่แน่ใจว่าพ่อพูดอะไรหลังจากนั้นหรือไม่แต่เจสรู้สึกเหมือนหูของเขาไม่ได้ยินอะไรอีกต่อไปแล้ว ไม่ มันไม่ใช่เชือกธรรมดามันไม่มีทางขาดหรอกพ่อโกหกเลสลี่ยังไม่ตาย
เจส
วิ่งหนีไปขังตัวเองไว้ในห้องนอนอย่างสุดจะรับไหวเขาหยิบสมุดวาดรูปประจำตัวเขาออกมาและรีบเปิดข้ามไปหน้าท้ายๆแล้วเพ่งมองรูปเด็กผู้หญิงผมสีทองตาสีฟ้าที่เขาวาดเอาไว้อย่างเงียบงัน เขารักเธอนะรู้ไหมเลสลี่น่ะที่โรงเรียนเก่าเขาไม่สามารถหาเพื่อนได้เลยเธอเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดที่เลสลี่เคยมีเจสพ่อของเลสลี่บอกกับเจสด้วยความเศร้าโศกเมื่อเขาไปร่วมงานไว้อาลัยเจสหันไปเห็นครูแอดมันเขาพูดกับเธอแค่เพียงสั้นๆว่าคราวหน้าเราชวนเลสลี่ไปด้วยกันนะครับเขาจะต้องชอบแน่ๆอย่างไรก็ตามท่ามกลางความเศร้าโศกของทุกคนในชุมชนที่รู้จักเลสลี่ทั้งคนขับรถโรงเรียนคุณครูไมเออร์และคนอื่นๆชีวิตยังต้องดำเนินต่อไปเจสไปโรงเรียนด้วยหัวใจที่หดหู่เกินกว่าจะสนใจการแกล้งของสกอตและแกรี่แต่ก็มีคนสนเจนนิสเด็กหญิงตัวโตที่เคยได้รับความช่วยเหลือจากเลสลี่เข้าไปอัดพวกนั้นจนเลือดกำเดาไหลเพราะเธอรู้ว่าเจสคือเพื่อนสนิทคนเดียวของเลสลี่ เจสที่ยังคงจมกับความเศร้าโศกข้ามสะพานไปตามหาเลสลี่ในอาณาจักรเทราบิเทียอีกครั้งโดยไม่สนใจเมเบลน้องสาวที่พยายามตามเขาเข้าไปด้วยจนเธอต้องร้องไห้กลับบ้านด้วยความเสียใจครั้งนี้เจสได้เผชิญหน้าตัวต่อตัวกับเจ้าแห่งความมืดเจสพลาดท่าถูกเจ้าแห่งความมืดจับตัวไว้ได้ก่อนที่มันจะกลายร่างเป็นพ่อของเขาที่โอบกอดเขาอยู่ตรงนั้นเจสร้องไห้เขาอยากกลับไปที่อาณาจักรเทราบิเทียอีกครั้งถ้าเพียงแค่วันนั้นเขาชวนเลสลี่ไปด้วยหรืออยู่ที่นี่กับเธอเธอก็คงไม่ตาย เขาคิดวนไปวนมาอยู่อย่างนั้นแต่เมื่อเขายอมรับความจริงได้อาณาจักรเทราบิเทียก็หายไปทุกอย่างก็หายไปทั้งหมด ที่จริงแล้ว เจ้าแห่งความมืด ราชาแห่งสิ่งชั่วร้ายทั้งปวงที่มารุกรานเทราบิเทียตลอดมา ก็คือพ่อที่โมโหแทบจะตลอดเวลาของเขา กระรอกสกรูเกอร์ และแร้งขนปุยแฮร์รี่วันเชอร์เหล่าสมุนของเจ้าแห่งความมืด คือสกอตโฮเกอร์ และแกรี่ฟันเจอร์ สองเด็กเกเรชอบแกล้งที่โรงเรียน ส่วนโทรยักษ์ก็คือเด็กหญิงโตโตเจนิส ทุกสิ่งทุกอย่างในเทราบิเทีย ล้วนเป็นสิ่งที่เขาและเลสลี่จินตนาการขึ้นมา เพื่อสร้างโลกส่วนตัวที่พวกเขาจะได้เล่นอย่างสบายใจ และหลีกไกลจากปัญหาต่างๆในชีวิตนั่นเอง เวลาช่วยเยียวยาทุกสิ่ง เจสไปขอไม้กระดานจากพ่อของเลสลี่ที่กำลังย้ายบ้านไปอยู่ที่อื่น เขานำมันไปสร้างสะพานไม้ที่มั่นคงแข็งแรง ตรงจุดที่เคยมีเชือกข้ามลำธารแขวนเอาไว้ พี่รู้จักที่เล่นที่สนุกที่สุด และใครบางคนจะได้เป็นเจ้าหญิง เขาบอกกับเมเบล เมื่อเข้าไปชวนเธอมาที่สะพานไม้ เจสสวมมงกุฎเถาวัลย์ให้เมเบลและบอกกับเธอว่า ที่นี่คือเทราบิเทีย อาณาจักรที่เต็มไปด้วยสัตว์มหัศจรรย์และยักษ์ใจดี พวกเขากำลังรอผู้ปกครองคนใหม่ แต่เธอต้องตั้งใจดีๆ และเปิดใจให้กว้าง ทันใดนั้น มงกุฎเถาวัลย์บนศีรษะของเมเบลก็กลายเป็นมงกุฎทองอร่าม สะพานไม้กลายเป็นสะพานทองคำ ทอดยาวไปสู่ปราสาทที่มีหอสูง และธงประดับประดา รวมถึงดอกไม้สีม่วงที่เมเบลชอบเต็มสองข้างทางด้วย ชาวเทราบิเทียมาต้อนรับพระราชาและเจ้าหญิงของพวกเขา และพากันโห่ร้องด้วยความยินดี กษัตริย์เจสและเจ้าหญิงเมเบล ยืนมองอาณาจักรที่กว้างไกลสุดลูกหูลูกตาของพวกเขา ก่อนที่นิทานเรื่องนี้จะจบลงตรงนี้เลย หากพวกเขาอยากให้มันจบ และจะไม่มีวันจบ หากพวกเขายังคงจินตนาการ